สวัสดีครับ ร้านคุ้มคงโรงงานผลิตเคาน์เตอร์นะครับผม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแบรนด์ไก่ว่าวนะครับ ที่ไว้วางใจโรงงานเราให้เป็นผู้ผลิตเคาน์เตอร์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเคาน์เตอร์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ พร้อมด้วยสติกเกอร์สีสันสดใสเลยนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสามารถออกแบบมาเองก็ได้ หรือทางเราออกแบบให้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ด้านบนมีไฟดาวไลท์เพื่อความสว่างนะครับผม มีล้อเลื่อนเข็นได้นะครับ ตัวเคาน์เตอร์จะเป็นตัวโครงสร้างไม้ ปิดผนังด้วยไม้อัดยางกันน้ำ พ่นสีเคลือบเงานะครับผม เรามาดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลัง top บนจะเป็นกระเบื้องนะครับผมกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีประตูลิ้นชัก เก็บของได้ ล็อกได้ พร้อมปลั๊กไฟสวิตช์นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมทางโรงงานเราได้เลยนะครับ หรือจะชมจากทางเพจและเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ทางโรงงานเรายินดีให้บริการครับผม ขอขอบคุณมากครับ